This is Bluebik Talk Podcast. Creativity to Reality.
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Transformation in Action Podcast Channel ที่จะมาเปลี่ยนเป้าหมายให้กลายเป็นจริงกับทุกมิติการ transform ธุรกิจแนวใหม่จาก Bluebik ค่ะ พบกันทุกๆเช้าวันพุธกลางสัปดาห์แบบนี้ หกนาฬิกาสามสิบนาทีกับดิฉันชยารมศิวกุลหลังจากมีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ภาคธุรกิจทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ต่างก็สูญเสียโอกาสในการสร้างรายได้นะคะ ซึ่งถ้าหากว่าไม่มีการปรับตัว ความสามารถในการแข่งขันหลังวิกฤตก็อาจจะตามหลังคู่แข่งได้ ดังนั้นแต่ละธุรกิจจึงจำเป็นจะต้องหาก้าวย่างที่เหมาะสมในการดำเนินงาน รู้จักหยุดเพื่อที่จะวางแผนปรับปรุงระบบต่างๆภายในองค์กร เมื่อธุรกิจยังมีความเสี่ยงสูงที่จะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ค่อยกลับมาลงทุนกันอีกครั้งด้วยศักยภาพที่แข็งแกร่งมากขึ้น เมื่อสถานการณ์เริ่มคลี่คลาย โดยเราจะสามารถแบ่งก้าวย่างได้เป็นสี่ช่วงหลักๆด้วยกันค่ะก้าวย่างที่หนึ่งก็คือการประเมินศักยภาพและความพร้อมสามด้านหรือว่า asset ด้านแรกนะคะที่จะต้องประเมินก็คือกระแสเงินสดในมือว่ามีความพร้อมมากเพียงพอที่จะดำเนินธุรกิจไปได้อีกนานแค่ไหนในกรณีที่บริษัทของเราไม่มีรายได้เข้ามาเลย โดยก็จะต้องประเมินทั้ง best แล้วก็ worst case scenario นะคะเพื่อที่จะหาจุดตัดสินใจในการปรับกลยุทธ์การดำเนินงาน ส่วนด้านที่สองที่ต้องประเมินก็คือศักยภาพของเทคโนโลยีที่องค์กรมีอยู่ค่ะเพื่อจะได้พิจารณาว่าควรนำเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรเข้ามาเสริมทัพเพื่อสร้างความยืดหยุ่นแล้วก็ลดต้นทุนการดำเนินงานให้กับบริษัทและด้านที่สามที่จะต้องประเมินนะคะก็คือบุคลากรว่ามีความพร้อมมีความสามารถมีทักษะมากเพียงพอสำหรับรองรับการเติบโตของธุรกิจในระยะยาวหรือเปล่านะคะจะได้เร่ง reskill แล้วก็ upskill กันได้ถูกต้องส่วนย่างก้าวที่สองค่ะก็คือการบรรเทาผลกระทบเพื่อต่ออายุธุรกิจหรือว่า alleviate นะคะด้วยการปรับลดต้นทุนการดำเนินงานเพื่อรักษากระแสเงินสดเอาไว้ให้นานที่สุดโดยเฉพาะ fixed cost ซึ่งมักจะเป็นต้นทุนระยะยาวแล้วก็ไม่ก่อให้เกิดรายได้อันนี้จำเป็นจะต้องตัดลดนะคะโดยจะทำควบคู่ไปกับการมองหาแหล่งเงินทุนใหม่ๆเพื่อรองรับสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ไม่คาดคิดอย่างเช่นสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำ soft loan นั่นเองนะคะส่วนย่างก้าวที่สามค่ะก็คือการปรับตัวให้รอดพ้นจากวิกฤตหรือว่า adjust โดยธุรกิจจะต้องมีความสามารถในการปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์และก็บริการให้สอดคล้องกับอุปสงค์ของลูกค้านะคะเพราะว่าตอนนี้พฤติกรรมของลูกค้าพฤติกรรมการใช้จ่ายก็เปลี่ยนไปกำลังซื้อลดลงจากภาวะเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นก็เลยมีการมองหาสินค้าหรือว่าบริการที่มีความคุ้มค่าสูงมาทดแทนสินค้าเดิมๆที่เคยใช้อยู่รวมถึงอาจจะต้องมีการนำ Big Data มาประยุกต์ใช้นะคะเพื่อที่เราจะได้วางกลยุทธ์ธุรกิจหรือว่ากลยุทธ์การตลาดให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและก็ตอบรับตอบโจทย์ลูกค้าได้มากขึ้นด้วยค่ะและสุดท้ายก็คือย่างก้าวที่สี่นะคะคือการเสริมความแข็งแกร่งในการดำเนินงานหรือ augment โดยธุรกิจเนี่ยควรที่จะลงทุนเทคโนโลยีโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นรวมถึงลงทุนในทรัพยากรบุคคลคุณภาพสูงเพื่อที่จะสร้างความได้เปรียบในการแข่งขันก่อนธุรกิจอื่นค่ะโดยต้องทำควบคู่ไปกับการมองหาแหล่งรายได้ใหม่ๆทั้งจากกลุ่มลูกค้าเดิมและก็กลุ่มลูกค้าใหม่ที่อาจจะเคยเป็นลูกค้าของคู่แข่งมาก่อนนะคะ แย่งชิงมาผ่านการนำเสนอจุดขายที่น่าสนใจและก็โดดเด่นทำตามได้ยาก ที่สำคัญก็คือจะต้องทำการตลาดเชิงรุกแบบเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายโดยตรง หรือ personalized marketing ด้วยค่ะ กุญแจสำคัญของการเอาชนะวิกฤตก็คือความพร้อมในการปรับตัวให้ทันต่อความเปลี่ยนแปลงนะคะ เพื่อให้ธุรกิจสามารถฟันฝ่าความท้าทาย และก็ได้รับผลกระทบน้อยที่สุด รวมถึงจะต้องต่อยอด แสวงหาโอกาสใหม่ๆจาก New S-Curve เพื่อที่จะขับเคลื่อนองค์กรของเราในอนาคตอีกด้วยค่ะและทั้งหมดก็คือรายการ Transformation in Action ในสัปดาห์นี้ ส่วนใน อี พี หน้าเราจะพาคุณผู้ฟังไป Transform กันในแง่มุมไหนต้องติดตามนะคะ และพบกันใหม่ทุกๆวันพุธ หกนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
This is Bluebik Talk Podcast. Creativity to Reality.